โอ้ย มีเพื่อนกินเหล้าเลยไอ้บอยก็ไม่มา ตายตาย Bom ตรงนี้หน่อยนะ
อืมทำงานอยู่
เอ้ยเจ้าของเขาไม่อยู่
อืม อืมจะดีเหรอเดี๋ยวอืมเดี๋ยวงานไม่เสร็จวะ
ถอนไว้ Bom
ไม่ไม่ไม่ทำงานทำงานนี่ ทำงานอยู่
ถอนไว้ Bom
ทำงานอยู่ทำงานอยู่ไม่เอาไม่เอา
ไป Bom
นี่ทำงานก่อนทำงานก่อน
โอ้ยกินสักขวดหน่อยนี่ไหม
ฮะ
ขวดหน่อย
อืมจะดีเหรอ
เออ
ทำงานก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
เออเออเออ มาแม่โอ้ย นั่งกินอยู่ผู้เดียวแม่
อืมอืมเดี๋ยวงานไม่เสร็จเดี๋ยวงานไม่เสร็จ
เออ
เดี๋ยวงานไม่เสร็จ ทำงานก่อน
เออเออ ไปไม่ต้องทำดอกแกไม่อยู่
อืม อืมทำงานไม่เสร็จ
เออ
เดี๋ยวแกกลับมาแกบ่นอีก
ไป Bom
นี่ผสมปูนก่อนนี่
ไป นานแล้วเนี่ยโอ้ย
เดี๋ยว
เขาไม่อยู่
เดี๋ยวฝนจะมานี่
เออ
มันมาสมปูนไม่ได้อีก
อ้าว
เออเดี๋ยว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 
อืม
เอาลิ้นมาลิ้นมา
บ่ ไปเฮ็ดงานแล้วบ่มื้อนี้
ลิ้นมาโอ้ย งานเอาไว้ก่อน
เออ
เอาไว้ก่อนงานน่ะแล้วค่อยทำ
หมดแล้วเด้เหล้า
โอ้ย
หมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปขอตังค์เมียซื้อเหล้ากัน
เอาไปเฮ็ดงานแล้วบ่
พรุ่งนี้ก็ทำ
เอา
กินเหล้ากันวันนี้
เออ ตายไงโอเค อ้าว คือได้ไวแท้
โอ้มีสต็อกมีสต็อก เราต้องสต็อกไว้
เอาไปเฮ็ดงานอีหลีบ่เนี่ย
เฮ้ยทำทำไม
เฒ่าแก่เขาจะว่าบ่น่ะ
นี่แกไม่รู้หรอก แกไม่อยู่
เอา เออเอา